สวัสดีค่ะ เรามาเรียนภาษารัสเซียการนับเลขกันต่อนะ คลิปนี้ก็จะเป็น 1,000 จนถึง 1 ล้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่แล้วไปแล้วนะ ก็จะทราบแล้วว่า 1,000 จนถึง 5,000 เนี่ยเรียกว่ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็เอามาทวนให้เพื่อนๆด้วยนะ 1,000 คือ одна тысяча одна тысяча ทราบแล้วใช่ไหมว่าทำไมใช้ одна ไม่ใช้ один นะ ก็เพราะว่า тысяча เนี่ยเป็นคำนามเพศหญิง คำนามที่ลงท้ายด้วยสระอา เป็นคำนามเพศหญิง เลขหนึ่งที่ใช้กับคำนามเพศหญิงก็คือ одна นะคะ один คือใช้กับคำนามเพศชาย 1,000 одна тысяча พอ 2,000 две тысячи две тысячи ก็ทราบแล้วใช่ไหมว่าทำไมใช้ две ไม่ใช้ два ก็เพราะว่า тысяча เป็นคำนามเพศหญิง เลขสองที่ใช้กับคำนามเพศหญิงก็คือ две.